โอเคครับทุกคน iPhone 17 Air ใหม่ บางจนน่าทึ่ง แต่ก็มาพร้อมความเสี่ยง Bendgate และปัญหาแบตเตอรี่ที่อาจใช้ได้ไม่เต็มวัน คุณควรรอรีวิวก่อนตัดสินใจซื้อ และคุณอาจต้องซื้ออุปกรณ์เสริมเพิ่ม กลายเป็นหนูทดลองให้ Apple เหมือนบทเรียนจาก Antennagate และความผิดพลาดในอดีตที่หลายคนอาจลืมไปแล้ว สเปคบางอย่างอาจถูกตัดออก สวนทางกับราคาที่แพงขึ้น แถมยังเสี่ยงเจอกำแพงภาษี สรุปแล้วการรีบซื้อ iPhone 17 Air ครั้งนี้คุ้มจริงไหมเช่นเคยเพื่อนๆผมขอเวลา ห้า วินาที ให้ทุกคนไปกดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์ แล้วเรามาดูกันต่อครับ ในวันที่ เก้า กันยายนนี้ Apple จะเปิดตัว iPhone รุ่นใหม่ แต่คำถามที่สำคัญกว่ามีอะไรใหม่ คือมีอะไรที่ต้องระวังบ้าง ความตื่นเต้นเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ครับ แต่คนที่ซื้อวันแรกอาจต้องรับบทเป็นหนูทดลองจำเป็น ดังนั้นก่อนตัดสินใจซื้อ เรามาดูความจริงจากบทเรียนเก่าๆกัน คลิปนี้ชี้ให้เห็น ห้า เหตุผลสำคัญ ว่าทำไมการรอให้ข้อมูลนิ่งกว่านี้ คือทางเลือกที่ปลอดภัยที่สุด เราอาจจะอ้างอิงจากความผิดพลาดที่เคยเกิดขึ้นจริงกับ Apple ครับ เพราะความรู้สึกที่ได้เป็นเจ้าของคนแรก อาจต้องแลกมากับปัญหาที่คาดไม่ถึง ปัญหาเหล่านี้ไม่ได้แค่เรื่องจุกจิกกวนใจ แต่มันคือข้อบกพร่องที่อาจจะกระทบการใช้งานระยะยาวของคุณ เรามาเริ่มเจาะลึกกันที่จุดขายหลักของรุ่นนี้ที่อาจจะเป็นจุดตายแรกของมัน ดีไซน์ที่บางเกินจริง จุดตายแรกที่ว่านี้ก็คือความบาง ห้าจุดห้า มิลลิเมตร ที่ Apple ใช้เป็นจุดขาย ตัวเลขนี้อาจฟังดูน่าประทับใจครับ แต่มันคือการแลกเปลี่ยนที่น่ากังวล เพราะ Apple ต้องยอมลดทอนฟังก์ชันพื้นฐานบางอย่างออกไป เพื่อเบียดทุกอย่างลงไปในพื้นที่ที่จำกัด ซึ่งอาจเปลี่ยนประสบการณ์ใช้งานของคุณไปอย่างสิ้นเชิง ผลกระทบที่ชัดเจนที่สุดคือระบบกล้องที่ถูกลดสเปคลงเหลือแค่เลนส์เดียว สี่สิบแปด ล้าน นั่นคือการ downgrade ครั้งใหญ่ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังดีไซน์ที่สวยงาม คุณจะสูญเสียความยืดหยุ่นของเลนส์ ultra wide และ telephoto ไป ซึ่งเป็นฟังก์ชันหลักที่ผู้ใช้ iPhone คาดหวังว่าต้องมี การออกแบบที่สุ่มเสี่ยงนี้ไม่ได้ส่งผลแค่เรื่องกล้องครับ แต่มันยังปลุกปีศาจในอดีตที่ชื่อ Bendgate ให้กลับมาหลอกหลอนผู้ใช้งานอีกครั้งในประเด็นถัดไป ปีศาจที่ชื่อ Bendgate มันไม่ใช่เรื่องล้อเล่น แต่มันคือบทเรียนราคาแพงจากกรณีของ iPhone หก Plus ที่เคยงอได้ ทั้งที่ตัวเครื่องในตอนนั้นมีความหนาถึง เจ็ดจุดหนึ่ง มิลลิเมตร ดังนั้น iPhone 17 Air ที่บางกว่ามาก จึงมีความเสี่ยงสูง ที่จะเกิดประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แม้ Apple จะพยายามแก้เกมด้วยเฟรมที่แข็งแรงขึ้น หรือการลดขนาดหน้าจอลงเพื่อเสริมโครงสร้าง แต่นั่นก็หมายถึงการยอมรับไกลๆว่าดีไซน์มีจุดอ่อนที่ร้ายแรง เป็นความพยายามแก้ปัญหาที่ปลายเหตุครับสำหรับข้อบกพร่องพื้นฐานด้านการออกแบบ แต่ต่อให้มันไม่หักงอ การบีบอัดทุกอย่างในเชสซีที่บางเฉียบ ก็สร้างปัญหาลูกโซ่ที่ร้ายแรงไม่แพ้กัน นั่นคือปัญหาเรื่องพลังงาน ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของมือถือ และจะเป็นประเด็นที่เราจะเจาะลึกกันต่อไป และความบางที่ Apple ภูมิใจนักหนานี่แหละครับ คือต้นตอของปัญหาถัดไปเรื่องแบตเตอรี่ พื้นที่ภายในที่ถูกบีบให้เล็กลง ย่อมหมายถึงแบตเตอรี่ที่เล็กลง ซึ่งเป็นสมการง่ายๆ ที่สวนทางกับความต้องการใช้งานจริง ที่ผู้ใช้ต้องการแบตเตอรี่อึดทนมากขึ้นเรื่อยๆ ข้อมูลภายในที่หลุดออกมา ก็ยิ่งน่าเป็นห่วงครับ เมื่อมีรายงานว่าผู้ใช้จำนวนมาก อาจใช้งานได้ไม่เต็มวัน ตัวเลขที่หลุดออกมาคือกลุ่มผู้ใช้เพียง หกสิบ สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ที่จะรอดถึงเย็นโดยไม่ต้องชาร์จระหว่างวัน เทียบกับค่าเฉลี่ยปกติที่ควรจะสูงกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซอฟต์แวร์จัดการพลังงานอาจช่วยได้บ้าง แต่มันไม่สามารถเอาชนะข้อจำกัดทางกายภาพได้ทั้งหมด ปัญหาแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้สั้นลงนี้ ไม่ได้จบแค่ความไม่สะดวกสบาย แต่นำไปสู่ปัญหาใหม่ คือค่าใช้จ่ายแฝงที่คุณต้องเจอ จากปัญหาแบตเตอรี่ที่พูดไป ก็นำมาสู่กับดักทางการตลาดที่ย้อนแย้งที่สุด นั่นคือข่าวลือเรื่องเคสแบตเตอรี่เสริม ที่ Apple อาจจะออกมาขายคู่กันครับ เท่ากับว่าผู้ใช้ต้องจ่ายเงินเพิ่มเพื่อแก้ปัญหาที่เกิดจากดีไซน์ของผลิตภัณฑ์เอง และทำให้จุดขายเรื่องความบางหมดความหมายไปทันที นี่คือสถานการณ์ที่ผู้บริโภคเสียประโยชน์ทั้งขึ้นทั้งล่อง คุณจ่ายเงินแพงขึ้นเพื่อดีไซน์ที่บางลง แต่กลับต้องจ่ายเงินเพิ่มอีกครั้ง ให้มือถือหนาขึ้น เพื่อให้สามารถใช้งานได้ทั้งวัน เหมือนเป็นการซื้อปัญหามาด้วยเงินของคุณเอง การผลักภาระมาให้ผู้บริโภคในลักษณะนี้ คือภาพสะท้อนความเสี่ยงของการเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ล็อตแรก ซึ่งมักจะมีปัญหาจุกจิกที่ Apple ไม่ได้บอกเราตรงๆ และปัญหานี้ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดขึ้นครับ อย่างที่เราจะย้อนรอยกันในข้อต่อไป ปัญหาเฉพาะหน้ารุ่นต่อรุ่นที่เราเพิ่งพูดถึง มันคือส่วนหนึ่งของรูปแบบความเสี่ยงที่ใหญ่กว่า นั่นคือความเสี่ยงจากการเป็นผู้ทดสอบผลิตภัณฑ์ล็อตแรก ซึ่งเป็นบทบาทที่คนรีบซื้อมักจะได้รับเสมอ ประวัติศาสตร์ของ Apple เต็มไปด้วยกรณีศึกษาเรื่องนี้ครับ ว่าจะเป็นปัญหาเครื่องร้อนจัดใน iPhone สิบห้า Pro ที่ต้องรีบแก้ด้วยซอฟต์แวร์หลังวางขาย หรือปัญหาการผลิตครั้งใหญ่ของ iPhone ห้า ที่ทำให้ต้องคัดเครื่องทิ้งหลายล้านชิ้น เหตุการณ์เหล่านี้ไม่ใช่แค่เรื่องเล็กน้อย แต่เป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่ส่งผลกระทบต่อผู้ใช้โดยตรง บทเรียนเหล่านี้ชี้ให้เห็นความจริงที่ว่าผลิตภัณฑ์ล็อตแรกมักมีความไม่สมบูรณ์ซ่อนอยู่เสมอ และผู้ที่ค้นพบมันก็คือลูกค้ากลุ่มแรกครับ ซึ่งบางครั้งความผิดพลาดนั้นก็ใหญ่พอที่จะกลายเป็นตำนานไปอีกนาน เหมือนในกรณีถัดไป หนึ่งในตำนานความผิดพลาดครั้งสำคัญที่สุด และยังคงเป็นบทเรียนที่เกี่ยวข้องมาจนถึงทุกวันนี้ นั่นคือกรณี Antennagate ของ iPhone สี่ ที่การออกแบบซึ่งดูเหมือนจะล้ำสมัย กลับสร้างปัญหาพื้นฐานที่ใหญ่ที่สุด นั่นคือสัญญาณโทรศัพท์หายครับ เมื่อถูกถือในบางลักษณะ คำตอบของ Apple ในตอนนั้นที่แนะนำให้ผู้ใช้เปลี่ยนท่าถือ ยิ่งตอกย้ำถึงการขาดการทดสอบที่รอบคอบ เมื่อบทเรียนนี้รวมกับ Bendgate และปัญหารุ่นใหม่ๆ เราจะเห็นรูปแบบที่ชัดเจนว่าการคาดหวังความสมบูรณ์แบบจากสินค้าที่เพิ่งเปิดตัว อาจเป็นความคิดที่อันตรายต่อเงินในกระเป๋าของคุณ ปัญหาส่วนใหญ่มักถูกค้นพบหลังการใช้งานจริง จากคนนับล้านในช่วงไม่กี่สัปดาห์แรก นี่คือเหตุผลที่การรอจึงไม่ใช่แค่ทางเลือก แต่คือความจำเป็น ไม่ใช่แค่เรื่องภายนอก แต่ยังรวมถึงสเปคภายในที่ยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนเช่นกัน
ยังไม่จบนะครับ สนับสนุนพวกเราโดยการกดปุ่ม Super Thanks ได้แล้ววันนี้วิธีตามในภาพเลยครับ ขอบคุณครับ
นอกจากความเสี่ยงด้านดีไซน์ที่จับต้องได้ ความเสี่ยงด้านหนึ่งคือสเปคภายในที่ยังไม่นิ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลที่ออกมายังคงมีความสับสนและต้องฟังหูไว้หู โดยเฉพาะเรื่องของชิปประมวลผล เอ สิบเก้า ที่อาจมีเวอร์ชันลดสเปคสำหรับรุ่น Air ซึ่งทำให้ประสิทธิภาพต่างจากที่คาดหวัง แน่นอนว่าก็ยังมีข่าวลือเรื่องการอัปเกรดที่ดี เช่นแรมขนาด สิบสอง กิก เพื่อรองรับฟีเจอร์ เอ ไอ หรือระบบระบายความร้อนใหม่เพื่อแก้ปัญหาเดิมๆ แต่นี่ก็ยังเป็นเพียงคำสัญญาที่ยังไม่ถูกพิสูจน์ ภายใต้ข้อจำกัดของตัวเครื่องที่บางเฉียบ จนกว่าจะมีผลการทดสอบที่ชัดเจนออกมา สเปคบนกระดาษก็ยังเป็นแค่ตัวเลขทางการตลาด การจ่ายเงินเพื่อสิ่งที่คุณยังไม่เห็นประสิทธิภาพจริง คือความเสี่ยงที่ไม่จำเป็น เช่นเดียวกับฟีเจอร์ยิบย่อยอื่นๆ ที่อาจถูกตัดออกไปอย่างเงียบๆในนาทีสุดท้าย ความเสี่ยงไม่ได้อยู่แค่สเปคหลัก แต่อยู่ที่ฟีเจอร์เล็กๆน้อยๆ ที่อาจถูก downgrade อย่างเงียบๆ ตัวอย่างที่ชัดเจนคือโมเด็ม ห้าจี ที่ Apple พัฒนาเอง ซึ่งมีข่าวลือหนาหูว่าจะทำงานได้ช้ากว่าโมเด็มมาตรฐาน หากเป็นจริง นี่คือการถอยหลังเข้าคลองที่น่าผิดหวัง อีกประเด็นคือหน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ProMotion ที่อาจถูกจำกัดความสามารถไม่รองรับ Always on Display ซึ่งเป็นฟีเจอร์มาตรฐานที่มือถือระดับราคานี้ควรจะมีได้แล้ว การกักฟีเจอร์แบบนี้ไว้สำหรับรุ่นโปร คือกลยุทธ์บีบให้ผู้บริโภคต้องจ่ายแพงขึ้น นี่ยังไม่รวมถึงกระจกจอรุ่นใหม่ที่ถูกยกเลิกไป การตัดทอนรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ เมื่อรวมกันแล้วมันสะท้อนถึงความไม่พร้อมของผลิตภัณฑ์ เป็นอีกเหตุผลที่การรอดูข้อมูลสุดท้ายเป็นสิ่งสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมันสวนทางกับราคาที่มีแต่จะแพงขึ้น เมื่อเราเห็นแนวโน้มฟีเจอร์บางอย่างที่อาจถูกตัดทอนไป แต่สิ่งที่สวนทางอย่างชัดเจนคือราคาครับ มีแนวโน้มสูงมากที่ iPhone 17 ทั้ง line-up จะแพงขึ้น โดย Apple จะอ้างเหตุผลเรื่องต้นทุนชิ้นส่วน และดีไซน์ใหม่ที่ล้ำสมัยกว่าเดิม แต่ในมุมของผู้บริโภค มันคือการจ่ายเงินที่สูงขึ้น เพื่อผลิตภัณฑ์ที่อาจมีข้อบกพร่อง และฟังก์ชันที่น้อยลง ข่าวลือเรื่องราคาเริ่มต้นที่ แปดร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์ ก็อาจจะมาพร้อมกับการลดต้นทุน ในส่วนที่เรามองไม่เห็น ซึ่งเป็นความเสี่ยงที่ผู้ซื้อวันแรกต้องยอมรับ Apple จะใช้การตลาดเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากเรื่องนี้ และชูประเด็นเรื่องดีไซน์เป็นเหตุผลหลัก คำถามสำคัญที่เราต้องถามตัวเองก็คือ เรากำลังจ่ายเงินเพิ่มเพื่อนวัตกรรม หรือเพื่อความเสี่ยงกันแน่ และราคานี้ยังไม่ถือเป็นราคาสุดท้าย เพราะยังมีปัจจัยภายนอกรออยู่ และตัวแปรสุดท้ายที่อาจทำให้สถานการณ์เลวร้ายลง คือปัจจัยภายนอกที่ควบคุมไม่ได้อย่างกำแพงภาษี โดยเฉพาะประเด็นภาษี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในสหรัฐ ที่อาจเป็นตัวจุดชนวนให้ราคาทั่วโลกปรับสูงขึ้น เพื่อรักษาโครงสร้างราคาและกำไรของบริษัท หากสถานการณ์นี้เกิดขึ้นจริง ราคา iPhone ที่เราเห็นวันเปิดตัว อาจไม่ใช่ราคาที่เราต้องจ่ายจริงเมื่อถึงเวลาขาย แม้ Apple จะพยายามกระจายความเสี่ยงด้านการผลิต แต่ก็เป็นแผนระยะยาวที่อาจไม่ทันการ สำหรับผลิตภัณฑ์ที่กำลังจะออกจากโรงงาน นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าราคาขายได้บวกความเสี่ยงนี้เข้าไปแล้วบางส่วน ความผันผวนทางเศรษฐกิจนี้จึงเป็นเหตุผลข้อสุดท้ายที่ตอกย้ำว่าการรีบตัดสินใจซื้อในวันแรก คือการนำเงินของคุณไปวางอยู่บนความไม่แน่นอน ซึ่งเราจะมาคุยภาพรวมทั้งหมดกัน และนี่คือภาพรวมของความเสี่ยงที่อาจทำให้การรอเป็นทางเลือกที่สมเหตุสมผลที่สุดสำหรับ iPhone 17 ที่กำลังจะเปิดตัว ทุกปัญหาที่เราไล่เรียงกันมาแล้วเหมือนโดมิโนครับที่เริ่มจากจุดเดียวกันคือดีไซน์ที่เน้นความบางเกินไป ซึ่งเหตุผลข้อที่ หนึ่ง ความบางนำไปสู่ความกังวลเรื่องความทนทานและแบตเตอรี่ ซึ่งปลุกปีศาจในอดีตและสะท้อนความเสี่ยงของสินค้าล็อตแรก ขณะเดียวกันก็ยังมีความไม่แน่นอนของสเปคและฟีเจอร์ภายใน และทั้งหมดนี้สวนทางกับราคาที่คาดว่าจะสูงขึ้นอย่างแน่นอน นี่คือ ห้า เหตุผลหลักที่คุณควรรอ การรอไม่กี่สัปดาห์จะทำให้คุณเห็นข้อมูลจากผู้ใช้จริงทั่วโลก เห็นปัญหาที่เกิดขึ้นจริง และเห็นราคาที่นิ่งแล้ว มันคือการใช้เวลาเพื่อแลกกับความคุ้มค่าและความปลอดภัย ดังนั้นคำถามสุดท้ายจึงไม่ใช่ว่าจะซื้อหรือเปล่า แต่คือคุณจะยอมจ่ายเงินให้กับความเสี่ยงเหล่านี้ไหม โดยสรุปทั้งหมดครับ ดีไซน์ที่บางเฉียบของ iPhone 17 Air นำมาซึ่งความกังวลเรื่องความทนทาน และประสิทธิภาพแบตเตอรี่ที่อาจลดลงอย่างเห็นได้ชัด นอกจากนี้ประวัติศาสตร์ของ Apple ก็ชี้ให้เห็นถึงความเสี่ยงของผลิตภัณฑ์ล็อตแรกเสมอมา ตั้งแต่กรณี Antennagate จนถึงปัญหาจุกจิกที่ผู้ใช้ต้องเจอเอง สุดท้ายคือราคาที่อาจสูงขึ้น สวนทางกับสเปคที่ยังไม่นิ่ง และความเสี่ยงด้านภาษี การตัดสินใจจึงขึ้นอยู่กับว่าคุณจะยอมรับความไม่แน่นอนเหล่านี้ได้หรือเปล่า
ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับพวกเราด้วยนะครับ